รับสายยากอีกแล้ว
เออ
ทำไร
ซื้อของที่ ดี ไอ วาย
กูส่งเบอร์ไปอ่ะชื่อชาญอ่ะ
อ่าฮะ
เป็นคาราโอเกะอยู่หน้าบิ๊กซีลาดพร้าวอ่ะ ตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดสามล้านนะสามล้าน
อ่า
สามล้านเนี่ยคือตั๋วของปคมชุดละพัน เป็นสามพัน
ตัวเก่า ตัว ตัวเก่ามีสามพันใช่ไหมหรือว่ายังไม่ได้วางหก
ฟังกูสิฟังกูสิเออ เนี่ยมันได้แล้วสามพันแต่เราต้องไปเก็บเองคราวนี้ให้มึงคุยตั๋วคอมมานโดเพิ่มขึ้นมาด้วย
อ๋อ ครับ
ห้าร้อยก็เอา
ครับ
สามล้านอ่ะมึงบอกเขาว่า เอ่อผมดูสองชุดนะพี่เป็นคอมมานโดด้วยอีกชุดหนึ่ง
ครับ
เออคุยคุยกับเขาดีๆแล้ว รายงานผลด้วย
ซึ่งไอ้ ก่อนหน้านี้ใช้ชื่อใคร
ไม่มีอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
ชื่อเอ่อพี่ละพี่ยะเขาชื่อชื่อว่าอะไรวะธงชัยหมวดธงชัย
หมวดธงชัยนะ
อ่าเขาโทรไปหาพี่ยะแล้วแหละบอกไม่ไม่มีปัญหาหรอกบอกเขาประสานมาละ
โอเค
โทรไปแล้วเขาให้ไปเก็บ คราวนี้มึงต้องคุยตั๋วคอมมานโดมาอีกนะ
อ่า
เออเอาให้มันเท่ากันได้ก็ดี
อ่าเดี๋ยวกลับไปห้องเดี๋ยวประสานงานแล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้ง
เออ
คือคือของเขาเป็นเจ้าของเดียวกันทั้งสามร้านเลยใช่ไหม
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นคนรวบบ้างเดี๋ยวมึงคุยกับมันก่อน
อ๋อ มัดรวมให้นะโอเค
เออ
ได้ครับ